เจ้าปู่ตานะครับ เราจะนำท่านผู้ชมนะครับ มาเพื่อที่จะไหว้จุดธูปขอโชคลาภกันนะครับสำคัญที่สุดเลยนะฮะใกล้จะถึงวันที่เท่าไหร่แล้ว
นั่นแหละครับ ใกล้ๆ14 สิง14 กุมภาแล้วนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ ดูบรรยากาศก่อนนะครับ
จุดธูปสามดอกได้อาจารย์เด้อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครับ ขอความอยู่เย็นเป็นสุขขอโลกขอสุขขอลาภ ข้าแต่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า พระสงฆ์เจ้า ข้าพเจ้าขอน้อม อัญเชิญ เทพยดาทั้งหลาย โปรดได้เสด็จมาฟัง การสวดมนต์ของข้าพเจ้า ขอให้มาอนุโมทนา ประสิทธิ์ประสาทพร ให้แก่ข้าพเจ้าเทิน